สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณป้าจับฉ่ายก็จะมารีวิว และสาธิตวิธีการใช้คร่าวๆของ Remote HanLinYue นะคะ ซึ่งรีโมทตัวนี้เนี่ย คุณป้าจับฉ่ายเอามาใช้กับเครื่อง e-reader ที่เป็น Android System ค่ะ หลักๆก็คือใช้กับตัว Meebook M7 ตัวนี้นะคะ รีโมทตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่มนะคะก็คือปุ่มนี้ปุ่มบนสุดเนี่ยมันจะเป็นการพลิกหน้ากลับ ปุ่มใหญ่ตรงกลางก็คือพลิกไปข้างหน้า แต่สามารถที่จะสลับการใช้งานได้นะคะ และสำหรับปุ่มล่างสุดเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานของตัว Remote Control นี้ค่ะ ซึ่งหลักๆเนี่ยคุณป้าเอารีโมทตัวนี้มาใช้กับการอ่านหนังสือเป็นหลักนะคะ แต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพวก tablet หรือ smartphone เพื่อใช้ในการถ่ายภาพได้ด้วย ซึ่งเราจะใช้ปุ่มล่างเนี่ยในการสลับหน้าที่การใช้งานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งานของรีโมทตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าจะบอกลักษณะภายนอกเนี่ยรีโมทตัวนี้เนี่ยมีความเบา คือเบามากๆ ถือแล้วสบายมือนะคะ เครื่องเล็ก แล้วก็ปุ่มก็ไม่มีเสียงกึกกักอะไร มีความนิ่มนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณป้าแล้วอะบางทีมันเหมือนกับปุ่มมันไม่ firm เวลากดมันจะเหมือนมันโยกนิดๆโยกไปโยกมาอะค่ะ มันไม่เหมือนเวลาเรากดปุ่มพวกแบบ Remote คอนโทรลอะไรพวกนี้ที่ดีๆ ที่แบบกดแล้วมันจะแบบ firm ลงไปเลยทีเดียว แต่อันเนี้ยเหมือนพอเรากดปุ่มมันจะมีเอ็นขวาเล็กน้อย เอ็นซ้ายเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ดีก็โดยรวมมันก็ยังถือว่าทำงานได้ดีนะคะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นไฟ read ที่จะบอกว่าตอนนี้เราเปิดปิดหรือยังนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียเพราะว่าคุณป้ามองไม่ค่อยเห็นไฟสักเท่าไหร่ จะเห็นได้ว่ามันดูไฟยากมากๆ โอเค แต่อย่างไรก็ดีเดี๋ยวลองดูการใช้งานของรีโมทดูนะคะว่าถ้าใช้กับเครื่องอ่านแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมันมีแหลกหรือเปล่า การพอเรากดปุ่มไปแล้วใช้เวลานานแค่ไหนกว่าหน้าหนังสือจะพลิกนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูว่าการใช้งานของรีโมทตัวนี้เนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวคุณป้าจะลองเปิดหน้าให้ดู ลองเปิดไปหน้าถัดไปก่อนนะคะ ก็เท่าที่ดูหลังจากเรากดปุ่มไปแล้วเนี่ย มันก็จะแลกประมาณ 1-2 วินาที ก็จะเปิดหน้าได้ถ้าพลิกกลับหน้าไป แต่โดยรวมแล้วคุณป้ามองว่ามันก็ยังทำงานได้ดีนะคะ แล้วก็สะดวกมากๆ ก็คือเราเอาหนังสือวางบนแท่นวางหนังสือ แล้วก็เวลาอ่านก็คือกด Remote ไปด้วย แล้วตัวก็เล็กเบาถือก็จะไม่ค่อยรู้สึกหนักอะไรสักเท่าไหร่ ค่ะ การใช้งานของตัว Remote เนี่ย เราจะต้องมีการตั้งค่าสำหรับแต่ละแอปพลิเคชันก่อนนะคะ ในแต่ละแอปพลิเคชันเนี่ยอาจจะต้องมีการตั้งค่าที่ต่างกันไป เดี๋ยวคุณป้าจะโชว์ให้ดู 2 แอปก็คือ MEB กับ Kindle นะคะ ตอนนี้เราเข้าไปดู MEB ก่อน แต่เบื้องต้นเนี่ยการเชื่อมต่อระหว่าง Remote กับเครื่อง e-reader เนี่ย เราสามารถที่จะกดปุ่ม power ข้างๆนี้ ที่ประมาณ 3 วินาทีนะคะ แล้วในขณะที่เครื่อง e-reader เนี่ยเราเปิดบลูทูธเอาไว้ มันก็จะเชื่อมต่อทันที ซึ่งการเชื่อมต่อเนี่ยถือว่าง่ายและก็เร็วมากนะคะ ทีนี้เราเข้าไปดูว่าการตั้งค่าใน MEB เนี่ยทำยังไง ในส่วนของ MEB เนี่ยเราเข้าไปในฟีเจอร์ที่ตั้งค่านะคะ แล้วเราก็เข้าไปเปิดการเปลี่ยนหน้าอ่านอันนี้นะคะ การเปลี่ยนหน้าอ่านด้วยปุ่มเพิ่มลดเสียง เราจะต้องเปิดฟังก์ชันการใช้งานนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัว Remote จะไปลิงก์กับฟังก์ชันของการเพิ่มลดเสียง พอเสร็จแล้วเนี่ยสำหรับเครื่อง Meebook เนี่ยเราก็จะต้องไปที่ตัวเครื่องเพื่อที่สามารถที่จะเซตการใช้งานของตัว Remote เล็กน้อยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะต้องมาเซตการใช้งานของ Remote ผ่านตัวเครื่องของ Meebook เองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะแอบงงเล็กน้อย ก็คือเราเข้าไปในส่วนของ device setting นะคะ แล้วก็ bundle customization นะคะ ซึ่งเราจะเลือกโหมด 2 ทีนี้เราพยายามคิดว่าตอนนี้เนี่ยด้วย MEB เนี่ยเราตั้งค่าฟังก์ชันให้เป็นการ ใช้ฟังก์ชันของการเพิ่มลดเสียงในการเปิดหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโหมด1เนี่ยจริงๆแล้วคือปุ่มล่าง เป็นการลดเสียง ปุ่มบนจะเป็นการเพิ่มเสียง เพราะฉะนั้นโหมด 2 ก็จะตรงข้ามกันก็คือปุ่มล่างเป็นการเพิ่มเสียง เพิ่มเสียง ในการฟลิปหน้าคือฟลิปหน้าถัดไป ลดเสียงคือการฟลิปหน้าหน้าก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานของ Remote มันจะล้อไปกับความเป็นปุ่มล่างกับปุ่มบนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่มล่างโหมด 2 เป็นการเพิ่มเสียง แล้วเราต้องการให้ปุ่มล่างทำหน้าที่ในการพลิกหน้าถัดไป เราก็จะต้องเลือกโหมด 2 นะคะอาจจะแอบงงเล็กน้อยนะคะ ซึ่งคิดว่าอันนี้เนี่ยเขาตัว Remote เนี่ยมันทำมารองรับทั้ง e-reader แล้วก็เครื่อง smartphone ซึ่งเอาไว้ใช้ในการถ่ายรูปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้เซตตัว Remote มาให้แบบเฉพาะเจาะจงกับ e-reader รุ่นใดเป็นพิเศษ ก็ต้องเซตแยกกันไปนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของ Kindle เราต้องไปเซตที่ไหน ใน Kindle เนี่ย ถ้าสมมุติว่าทุกคนได้ให้เรากดค้างที่ตัวหน้าแอปพลิเคชัน Kindle ครับ เข้า Optimization นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีหนึ่งรายการที่เขียนว่า Page Turning Key Customization ให้เราเลือก Volume Keys นะคะ เท่านี้เราสามารถที่จะใช้ Remote หรือว่าใช้ Button ในการเปลี่ยนหน้าได้ใน Kindle ได้ค่ะ